คุณกำลังฟัง เอ็น ไอ เอ Podcast อัปเดตเทรนด์แวดวง startup สำรวจโลกนวัตกรรม ให้คุณไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว กับ The Futurist คิดเปลี่ยนโลก
สวัสดีครับ กลับมาพบกันนะครับกับ The Futurist คิดเปลี่ยนโลกซีซั่นสองครับ อี พี นี้มาพบกันกับเรื่องราวของนวัตกรรมที่จะทำเพื่อสังคมครับ นวัตกรรมเพื่อสังคมเนี่ยเราก็เคยเจาะลึกลงไปแล้วว่าคืออะไรนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่เคยรับฟังหรือรับชมก็อยากให้ลองย้อนไปดู อี พี ก่อนๆหน้านี้นะครับ เราได้ให้คำนิยามแล้วแหละว่านวัตกรรมเพื่อสังคมเนี่ยคืออะไรครับ แต่ว่าวันนี้เรามีอีกหนึ่งตัวอย่างที่จะช่วยเติมเต็มระบบการศึกษาของประเทศไทยทำให้เด็กไทยทุกคนมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ นวัตกรรมนี้จะเป็นอย่างไรแล้วก็มีประโยชน์อย่างไรกับแวดวงการศึกษาของเรานะครับ วันนี้จะพาไปดูองค์กรที่ขับเคลื่อนเพื่อสังคมโดยกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่มีไฟอยากจะมาช่วยภาคการศึกษาของเรานะครับ กับคุณวิชิตพล ผลโภคครับ เป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็ ซี อี โอ มูลนิธิ Teach for Thailand ตอนนี้อยู่กับเราแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอเรียกว่าคุณคุณตะแล้วกันนะครับ
ครับ
ก่อนอื่นรบกวนคุณตะแนะนำตัวสักนิดนึงนะว่าทำอะไรอยู่ใน Teach for Thailand บ้างครับ
ได้ครับ ผมเป็นเป็นคนก่อตั้ง Teach for Thailand แล้วผมก็เป็นคนบริหาร Teach for Thailand กับกลุ่มทีมที่ทำงานกับผมอยู่ประมาณนั้นครับ
ครับ อ๋อ เป็นคนก่อตั้งเลยใช่ไหมครับ แล้วเป็นมายังไงฮะถึงมาก่อตั้ง Teach for Thailand ได้ครับ
อาจจะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าทำไมผมถึงสนใจ Teach for Thailand แล้วทำไมถึงมาทำอันนี้เนาะ
ครับ
ต้องบอกว่าผมถือว่าเป็นคนที่มีโอกาสในการศึกษาที่ที่ดีระดับหนึ่ง ผมเรียนเมืองไทยมาตลอดนะ
ครับ ครับ
เรียนที่สาธิตเกษตร English Program
ครับ
ย้ายไปเรียนที่โรงเรียนนานาชาติร่วมฤดี
ครับ
แล้วก็จบ High School ที่ร่วมฤดี หลังจากนั้นก็ไปเรียนที่อเมริกา โอกาสที่โดนหยิบยื่นมาให้ให้เราตลอดเราเอาตรงๆไม่ไม่ได้คว้าไว้อะแต่เรามาสะท้อนตัวเองแล้วก็เห็นว่าเฮ้ยเรามีโอกาสที่ดีมาตลอดแต่เราไม่เคยคว้าไว้เลย
ครับ ครับ
มันก็เป็นแค่จุดจุดหนึ่งแหละที่ทำให้เรารู้สึกว่าแล้วถ้าคนอื่นเขามีโอกาสอย่างเราอะสักครั้งเราเขาคว้าไว้ เขาจะไปไกลกว่าเรามากแค่ไหน บวกกับตอนที่เรียนที่อเมริกา
ครับ
คุณครูก็จะถามว่า professor ครูที่อาจารย์ที่มหาลัยจะถามว่าที่จบจบแล้วอยากทำอะไรกัน
ครับ
ผมจำได้มีห้องห้องหนึ่งที่ผมเข้าไปเรียนสามส่วนสี่ของห้องก็ยกมือบอกว่าอยากทำ Teach for America ผมแบบมองไปข้างๆ แล้วผมก็อ๋อ ใครมันจะอยากสอน เพราะภาพในหัวของเราการเป็นครูการสอนมันเป็นภาพที่เอาตรงๆไม่ไม่ได้เซ็กซี่เลยในสังคมไทยใช่ป่ะแล้วเราก็แบบเอ๊ะใครมันจะอยากสอนแต่มันก็ติดมันก็ติดหัวเรานะว่าแบบเออทำไมมีคนเก่งๆในห้องอยากทำอะไรอย่างนี้เยอะใช่ไหมครับแล้วบวกกับใกล้จะจบแล้วเราก็เห็นว่าเออการศึกษาเป็นเรื่องที่สำคัญนะแล้ว
อืม ครับ
Teach for America ก็เป็นเป็นงานงานหนึ่งที่ให้คนรุ่นใหม่ได้เข้าไปเรียนรู้ศึกษาเกี่ยวกับระบบแล้วก็พัฒนาประเทศจริงๆไม่ได้บอกว่าเฮ้ยอยากทำอันนี้อันนี้แต่เป็นคนลงมือทำผ่านการศึกษาแล้วผมมองว่ามันเป็นงานที่มี impact ที่สูงมากสำหรับคนที่อายุน้อยมากถ้าเกิดเราไปทำงานบริษัทถามว่าเราได้เปลี่ยนแปลงคนหรือได้ทำงานกับคนหลายร้อยคนไหมผมว่ามันมันเราไม่ได้โอกาสอย่างนั้นเนาะแต่การเป็นครูผมว่ามันเป็นโอกาสที่ทำให้เราแบบเออเข้าใจปัญหาจริงได้มาเรียนรู้จริงๆก็เลยสนใจ
อืม
Teach for America ตอนนั้นแต่ถ้าเกิดดูสมัครปุ๊บแบบมันต้องเป็นสัญชาติอเมริกาเราก็ไม่ใช่เราก็เลยดูว่ามี Teach for Thailand หรือเปล่า
ครับ
ไม่มีเราก็เลยคล้ายๆทำมันขึ้นมาประมาณ
อ๋อ ขอย้อนไปสักนิดหนึ่ง เมื่อกี้คุณตะบอกว่า พอตอนที่เราเรียนในเมืองไทย เรารู้สึกว่าเราไม่ได้คว้าโอกาสตรงนั้นไว้อะ ไอ้คำว่าโอกาสในที่เนี้ยหมายถึงอะไรอะครับ ในความหมายคุณตะ
การตั้งใจเรียนการทำบทบาทหน้าที่ของเราในฐานะนักเรียนให้ดีเรามัวแต่ไปโทษคนอื่นโทษครูครูอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่ตัวเราเองอะเราทำอะไรกับทุกอย่างที่มันที่มันอยู่ข้างหน้าเราหรือเปล่าประมาณนั้นนั่นคือโอกาส
ครับ เหมือนกับว่าเราเห็นว่า คือสิ่งที่เราเรียนอยู่เนี่ย มันมี facility มีองค์ประกอบอะไรทั้งหลายแหล่ใน ในคลาสเรียน ในห้องเรียนเราที่มีความพร้อมสูงมาก ซึ่งเราไม่ได้มองหรือสังเกตตรงจุดนั้น อย่างนั้นหรือเปล่า ใช่ไหมครับ?
ใช่เราไม่ได้มองเราก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันมากขนาด
อืม
เราคิดว่าก็ก็เป็นอย่างเงี้ย
ตอนนั้นนี่เรามีความเข้าใจ Teach for America เนี่ย เขาเป็นยังไงบ้างครับ?
ตอนที่ได้ยินครั้งแรกคือเราเราไม่รู้จักนะแล้วเราก็ถึงมองไปข้างหน้าเออใครมันจะอยากสอนแต่พอเราได้ศึกษามันมากขึ้นมันคือโครงการที่ให้คนรุ่นใหม่เนี่ยที่ไม่ได้จบสาขาครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์ที่จบสาขาอะไรอะไรก็ได้เข้ามาเป็นครูก่อนในระบบสองปีหลังจากสองปีค่อยออกไปทำงานในหลายๆภาคส่วนที่จะขับเคลื่อนทำให้การศึกษาในประเทศอเมริกาเนี่ยมีความเท่าเทียมมีความเสมอภาคมากขึ้น
ครับ ครับ อ๋อ
ครับ
ก็เลยสนใจ แล้วก็อยากเห็นเพื่อน ๆ ไปกันก็โอเคด้วย
ใช่ครับ
ก็สนใจ แต่ว่าตอนนั้นนี่ไม่ได้ ไม่ได้คิดว่าจะตามเพื่อนใช่ไหมครับ หรือว่ามีเป้าหมายว่า เออ อยากจะ
ไม่ไม่ได้คิดตามเพื่อนนะเพราะตอนนั้นมันปีสองแล้วมันก็หายไปแล้วเราก็กลับมาปีสี่จะทำอะไรแต่จบมหาลัยเพราะมันก็เป็นนักเรียนคนหนึ่งที่เอ๊ะแล้วเราจะทำอะไรดีหลังจากจบมหาลัยของเรา
ครับ อ๋อ ครับ อืม แต่ แต่พอมาเป็นไทยจะหาว่ามี Teach for America แล้ว Thailand ล่ะ
ใช่
ไม่มี
เพราะถ้ามีถ้ามีที่เมืองไทยอ่ะผมจะสมัครประมาณ
แต่พอไม่มีปุ๊บ แล้วเกิดปิ๊งไอเดียเลยเหรอว่า เออ เอาล่ะ สร้างขึ้นมาเลย ทำขึ้นมาเลย
ใช่แต่ต้องบอกว่ามันคือความรู้น้อย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีนะ เราไม่รู้อะไรมาก แล้วเราก็แบบเออทำมันก็ได้ ผมว่าอันนั้นคือความความเป็นเด็กของเราอะที่เราอาจจะไม่รู้การตั้งองค์กรการทำนู่นทำนี่มันมีความ
ครับ
complex ยังไงบ้าง การที่เราไม่รู้ผมว่าเราก็ใช้ให้มันเป็นประโยชน์อะทำยังไงก็ลองทำไปประมาณอย่างนั้นได้เรียนแล้วก็เรียนเรียนรู้ไปในตัวด้วย
อ๋อ แสดงว่าตัดสินใจง่ายมากในการที่จะเริ่มทำ Teach for Thailand
มันง่ายเพราะว่าเราเราไม่ได้คิดอะไรตอนนั้นพูดตรงๆและอีกอย่างนึงต้องต้องเรียนตามตรงว่าคือ Teach for America เขาไม่ใช่แฟรนไชส์เนาะมันมี
ครับ
Teach for America ที่อังกฤษมีมี Teach First Teach for America ตั้งหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ประมาณนั้น Teach First ตั้งตอนปี
ครับ
สองพัน เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะ แต่มันมีนักนวัตกรรมทางสังคม
อา ครับ
ติดต่อทั้ง Teach First แล้วก็ Teach for America ไปหลายคนมากที่บอกเฮ้ยเราเชื่อในโมเดลอย่างเงี้ย
ครับ
เราอยากมาสร้างอย่างนี้ในประเทศของเราสององค์กรเนี้ยทั้ง Teach First กับ Teach for America จับมือกันตั้ง Teach for All ขึ้นมา ต้องบอกว่า Teach for All ไม่ใช่ไม่ใช่ McDonald's ที่แบบเฮ้ยใครอยากเปิดเปิด คือแต่ละคนต้องลงมาทำการศึกษาของประเทศตัวเองก่อนว่าเฮ้ยประเทศของเรามีปัญหาอะไรบ้าง
อ๋อ
เพราะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โมเดลอันนี้มันจะ
ครับ
work กับทุกประเทศถูกปะ
แสดงว่ามันไม่ง่ายอย่างนั้น มันไม่เหมือนเป็นแฟรนไชส์สำเร็จรูปที่มีต้นแบบทำหนึ่งสองสามสี่เป็น step มาให้เรา เราต้องค่อนข้างจะต้องศึกษาเชิงลึกพอสมควร
ไม่ ใช่อย่างแรกอย่างแรกที่ทำคือทำ feasibility ก่อนว่าเฮ้ยประเทศไทยมีปัญหาหรือเปล่าถ้าเกิดมีปัญหาปัญหามันคืออะไร แล้ว
ครับ
จะแก้ปัญหานี้อย่างไรได้บ้าง แล้วโมเดลอันเนี้ยการที่ส่งคนที่ไม่จบครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์มาเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมการสร้าง partner ทางภาครัฐภาคเอกชนมันเป็นไปได้หรือเปล่ามันก็ใช้เวลาระดับหนึ่งเหมือนกันกว่าผมจะทำจุดนั้นผมจะตั้งมาได้ถ้าประมาณ สามสี่ ปีนะ
ก็คือเริ่มต้นมาเลย ลองลองเล่าโมเดลสักนิดหนึ่งได้ไหมครับคุณตะว่าว่าจากตรงนั้นเนี่ยมากลายเป็นโมเดล Teach for Thailand เนี่ยมันมีโมเดลหรือองค์ประกอบอะไรบ้าง
Teach for All เขาจะมีเขาเรียกว่า operating principle คร่าวๆเนาะที่คิดว่าที่ทุกคนจะเชื่อคล้ายๆกันในการที่ดึงคนที่มีศักยภาพสูงจากสาขาวิชาชีพใดก็ได้ให้เขามาเป็นครูก่อนสองปีในโรงเรียนด้อยโอกาสหลังจากสองปีผลักดันกลุ่มคนเหล่านี้ไปสร้างการเปลี่ยนแปลงในเชิงระบบโมเดลมันจะเป็นประมาณอย่างนี้แต่แต่ในโมเดลเนี้ยในแต่ละประเทศในประเทศไทยเนี่ยสิ่งที่ผมทำตอนแรกคือผมก็พยายามศึกษาว่าในเมืองไทยปัญหามันคืออะไรและเราควรจะไปสอนชั้นไหนก่อน
ครับ ครับ อืม
จะทำยังไงก่อนดีเราคัดคนที่จบสาขาทุกสาขาวิชาชีพเลยเหมือนกันทำงานในโรงเรียนขยายโอกาสสอนในชั้นมัธยมต้นตอนนั้นผมคิดว่ามัธยมต้นเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อและเป็นช่วงสุดท้ายแล้วที่เราจะช่วยให้ความรู้พื้นฐานก่อนเขาจะเรียกว่าเขาอยากไปสายไหนทำอะไรต่อ
อาครับ ครับ ก็คือแสดงว่าโมเดลก็อาจจะมีความคล้ายคลึงในแง่แกนหลักที่ให้ใครก็ได้ที่สนใจไม่ว่าจะจบสาขาอะไรก็ตามแต่มา enroll สมัคร แล้วก็ใช้เวลา สอง ปีในการไป train ไปสอนเด็กๆนักเรียนดูแลเด็กตรงจุดนั้นนะครับ เราได้โมเดลอันนี้แล้ว ทีนี้ความยากของของการสร้างโมเดลตรงนี้ในในระยะแรกอะครับ มันมีอุปสรรคหรือว่ามันมี จุดไหนที่เราต้องแบบว่าใช้ความพยายามอย่างสูงพอสมควรจนกว่าจะสามารถได้โมเดลที่ค่อนข้างจะโอเคอะครับ
พูดตรงๆผมว่ามันไม่มีคำตอบว่าโมเดลมันโอเคเราเรียนรู้ไปกับมันอยู่ตลอดตั้งแต่การคัดเลือกคุณครูการพัฒนากลุ่มคนเหล่านี้ของเราแล้วการสนับสนุนเขาในช่วงสองปีและหลังจากสองปีเพราะว่ามันไม่มีโมเดลที่มันสำเร็จรูปแต่เราก็ยังเรียนรู้กับมันอยู่
ครับ ครับ ครับ
ต่อไป
ครับ
ตั้งแต่การคัดเลือกเลยผมผมบอกได้ทีมที่เราทำงานด้วยตอนแรกก็เป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงเนาะจบจากเมืองนอกอะไรอย่างงี้แล้วเราคิดว่าเออถ้าเราคัดเลือกคนอย่างเงี้ยคล้ายๆอย่างเราเนี่ยน่าจะทำงานกับระบบได้ระดับหนึ่งแต่จริงๆแล้วสิ่งที่เราคัดเลือกคนเนี่ยมีไฟเยอะมากอะ
อือฮึ ครับ อืม ครับ
แต่การมีไฟบางครั้งมันก็ไปเผาระบบเยอะเหมือนกันเราจะทำงานกับระบบอย่างไรใช่ไหมครับแล้วเราก็ต้องกลับมาเปลี่ยนโมเดลของเราถ้าเกิดพอจะคัดเลือกคนเนี่ยมีไฟอย่างเงี้ยแต่ใช้ไฟตัวเองเป็นเนี่ยจะหาแบบไหนต้องหายังไง
ครับอา ครับ อืม ฟัง ฟังดูอย่างงี้คุณ คุณตะค่อนข้างจะเน้นย้ำเรื่องของการคัดเลือกคนอยู่พอสมควร ถือว่ายากหรือง่ายครับ มีคนสนใจเยอะไหมครับในแต่ละปีสมัครกันเข้ามา
คนสนใจเยอะนะซึ่งทุกคนก็เซอร์ไพรส์ว่าปีแรกรับสมัครประมาณสามเดือนเราได้ใบสมัครมาเกือบห้าร้อยใบ
โอ้
เราคัด
ครับ
เหลือประมาณสามสิบคนจากห้าร้อย
โอ้ เห็นแล้ว เข้าใจแล้ว <chuckles> ว่ายากยังไง
ใช่แล้ว
แสดงว่ามีคนสนใจเยอะอยากจะพัฒนาอยากจะช่วยแต่จากเยอะๆอย่างนั้นน่ะมาถึง สามสิบ คนนี่ก็ยากพอสมควร เรามีเกณฑ์หรือเรามองยังไงหรือมี step process คัดเลือกยังไงครับ
เราเรามีเกณฑ์ครับเกณฑ์ของเรามีอยู่ประมาณสามตัวใหญ่เราดูที่
ครับ
drive เขาก่อน เขามีพลังข้างในของเขายังไงบ้างเกณฑ์ที่สองตัวใหญ่คือเราดู
ครับ
achievement ของเขาเขาเคยทำอะไรมาก่อน
ครับ
อันที่สามเราดูทักษะของเขาเขามีทักษะอะไรบ้างแต่สามตัวนี้มันก็จะแตกออกมาเป็นประมาณเจ็ดตัวอย่าง drive นี่เราดูว่าเขามีวิสัยทัศน์ร่วมกับ
ครับ
Teach for Thailand หรือเปล่าสองรู้เขามีความอดทนหรือเปล่าเพราะการเป็นครูการทำงานกับระบบการทำงานสองปีมันไม่ใช่เรื่องง่ายอ่ะอย่างน้อยคุณต้องแชร์วิสัยทัศน์ร่วมกับเราแล้วคุณต้องมีความอดทนคุณจะเจอปัญหาอยู่ทุกๆชั่วโมงอ่ะคุณจะแก้ปัญหานั้นยังไงตัวที่สอง
อา ครับ
achievement ของเขาเราดูทักษะการเป็นผู้นำของเขาเขาเคยนำอะไรมาหรือเปล่าเราดูคะแนนของเขาในมหาลัยส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นเด็กจบใหม่เราจะดูคะแนน จี พี เอ
อืม
แต่ถ้าทำงานมาแล้วเราดูประสบการณ์มากกว่าสามทักษะเราดูทักษะที่เขาสามารถสะท้อนมองตัวเองและพัฒนาตัวเองตลอดเวลาได้หรือเปล่าเราดูทักษะการสื่อสารของเขาเป็นครูต้องมีทักษะการสื่อสารที่ดีระดับหนึ่งใช่ไหมครับสามารถโน้มน้าวคนอื่นได้ทำงานกับคนอะไรยุคได้อันที่สามเราดูเขามีความอ่อนน้อมถ่อมตนไหม
ครับ ครับ
อันที่สี่เราดูเขามี critical thinking หรือเปล่าถามว่าทั้งหมดเนี่ยผมเราดูประมาณเจ็ดตัว
อา
process เราเป็นยังไงมันมีออนไลน์แอปพลิเคชันก่อนเขาต้องสมัครผ่านทางเว็บไซต์เราในแอปพลิเคชันก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงอะกรอกเป็นการตอบคำถามต่างๆหลังจากนั้นจะทำ phone screen สัมภาษณ์โทรศัพท์เสร็จ เราก็จะให้เขาทำ critical thinking test มันจะเป็น online assessment จากนั้นเราค่อยเชิญเขามาใน assessment center ของเราเป็นวันหนึ่งที่เราจะเห็นตัวเขาเต็มๆเลย แล้วในวันนั้นเราก็จะทำกิจกรรมต่างๆ กิจกรรมเดี่ยวฝึกสอน
ครับ
สัมภาษณ์ เป็น case interview ก็จะมีมีหลายรูปแบบ
อา
แล้วทุกๆกิจกรรมมันก็จะกลับมาที่คำตอบว่าเขาเป็นยังไง
เข้มข้นพอสมควรฟังจาก process ที่คุณตาเล่าเนี่ยแสดงว่าต้องกว่าจะได้คุณครูมาในแต่ละรุ่นแสดงว่าปีหนึ่งก็จะได้ประมาณสักสามสิบคนอย่างนี้ไหมฮะเท่ากันไหมหรือว่าจะ various กัน
ประมาณ ปีแรกใช่ ปีแรกเราได้ สามสิบ คน แต่ช่วงหลังเราหาประมาณปีละ ห้าสิบหกสิบ คนครับ ปีล่าสุดเราก็ประมาณ
ครับ
หกสิบ หกสิบ คน ใช่
อืมก็เฉลี่ย ห้าสิบหกสิบ คนเท่านั้นเองนะฮะแต่ในแต่ละปีเพื่อผลิตคนออกมาเพื่อที่จะมาสอนอยู่ในกระบวนการการศึกษาของเราทีนี้นอกเหนือจากการได้ครูมาแล้วการที่นำครูไปสอนในโรงเรียนต่างๆก็เข้าใจว่าคงต้องมีการประสานกับหน่วยงานต่างๆด้วยเหมือนกันคงต้องไปอธิบายผู้ใหญ่หรืออธิบายระบบราชการอะไรของเราให้เข้าใจเหมือนกันว่าเราต้องการจะทำอะไรนะฮะขั้นตอนตรงนั้นนี่ยากไหมครับหรือว่าต้องใช้เวลายาวนานขนาดไหน
ต้องเรียนตามตรงว่าตอนแรกเราทำงานกับกทมก่อน เราก็เห็นอะไรเยอะในในการทำงานกับภาครัฐละ ความคล่องตัวในการทำงานอาจจะมีไม่มีไม่สูงขนาดนั้น เพราะรัฐไม่ว่าเป็นประเทศไหนมันโดนดีไซน์ให้ไม่ได้รับความเสี่ยงมากขนาดนั้น
ครับ
ทำอะไรที่มันไม่ค่อยมีความเสี่ยง
อืม
ทำอะไรที่มันโดน proof มาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็พยายามหา
ครับ
วิธี proof ตัวเองก่อนว่าเราจะ proof concept ของเรายังไง ที่ทำให้เขาเห็น เราทำงานเป็นครู สอง ปี แต่จริงๆ mission ของเรามันคือการพัฒนาผู้นำให้กับสังคมโรงเรียนเป็นภาพสะท้อนของปัญหาสังคมต่างๆ ถ้าเราอยากพัฒนาสังคมจริงๆ
ครับ
เราจะให้คนเหล่านี้มาเห็นปัญหาสังคมได้อย่างไร เพราะฉะนั้นเราให้มันเป็นครู สอง ปีก่อน หลังจาก สอง ปีนี้เราอยากให้เขาไปทำงาน
ครับ
ส่วนอื่นๆ เราจะเสาะหาผอ.แบบไหน
ครับ
ที่เขาสนใจอยากได้คุณครูในโครงการเราไปทำงานด้วย ก็จะมีโรงเรียนที่อยากได้ครูไปช่วยลดงานภาระอื่น อันนั้นก็จะไม่ตรงกับเราละใช่ป่ะเราไปโรงเรียนที่ต้องมีความขาดแคลนจริงๆ
ครับ
เราทำงานเป็นเครือข่ายอะครับ เราทำงานกับเครือข่ายของมูลนิธิยุวพัฒน์ที่ให้ทุนการศึกษาเด็กอยู่แล้วระดับหนึ่ง
ครับครับผมแสดงว่าเราก็คงต้องดูโรงเรียนที่มีความต้องการนะฮะในการที่จะแมทช์กับเราเราสามารถที่จะถึงเอาครูเราเข้าไปสอนได้นะครับทีนี้โรงเรียนในแต่ละแห่งแต่ละที่เนี่ยแม้ว่าจะเป็นอาจจะเป็นโรงเรียนขยายโอกาสเหมือนกันหรือว่าอยู่ในสังกัดเดียวกันกทมสพทหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันอาจจะต้องมีความแตกต่างกันบ้างเหมือนกันนะครับเป้าหมายเวลาสมมติเราได้ครูมาแล้วเราได้โรงเรียนแล้วเราส่งครูไปเราเราต้องการให้ผลลัพธ์เนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับคุณตา
อย่างแรกคือเราต้องการให้เขาเรียนรู้ก่อนว่าจริงๆปัญหาที่ทุกคนทุกคนพูดอะปัญหามันคืออะไร
ครับ
แล้วปัญหาในแต่บริบทมันก็จะไม่เหมือนกัน คุณเรียนรู้ก่อน เรียนรู้ตัวเองก่อน แล้วคุณต้องลงไปทำอะไร
อืม
แต่เป้าหมายจริงๆของเราในช่วงสองปีคือเขาต้องพัฒนานักเรียน
ครับ
พัฒนานักเรียนยังไงถ้าต้องทำงานร่วมกับใครบ้าง สมมุติเรามองนักเรียนเป็นจุดศูนย์กลางใช่ไหมครับ รอบๆนักเรียนเนี่ยมีใครบ้าง มีผู้ปกครอง มีคนในชุมชน มีเพื่อน มีคุณครูคนอื่น
ครับ
มีผอ
ครับ
เราจะทำงานกับคนเหล่านี้ยังไงที่จะคอยทำให้นักเรียนของเราเนี่ยไปถึงเป้าที่เราทุกคนร่วมกันวางไว้อันนั้นคือเป้าหมายของเราในช่วงสองปีละ
ทุกคนนี่ประสบความสำเร็จในทุกคนที่เราส่งไปไหมฮะ สามสิบ คน ห้าสิบ คน หรือ หกสิบ คนเนี่ย เรามองว่าโอเคในแต่ละรุ่นที่ส่งไป
ผมว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเราไปแล้วแล้วเราลงไปทำอะไรต่อเราต้องบอกว่าที่ช่วยเวลาเราส่งลงไปเราไม่ได้ส่งสองปีแล้วเราจบนะสองปีเสร็จแล้วรุ่นต่อไปลงไปรับไม้ต่อได้ไหมเพราะฉะนั้นเราเรามองการพัฒนามันเป็นการพัฒนาแบบระยะยาว
อ๋อ ระยะยาวใช่
มากกว่าใช่ครับ
งั้นก็แปลว่าเหมือนกับสอน สอง ปีเสร็จแล้ว อย่างน้อยนะฮะ ก็มีอีกรุ่นหนึ่งส่งต่อกันมา ทำให้เป้าหมายของเราในการที่จะพัฒนาหรือยกระดับในเรื่องของการศึกษาเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาขึ้นมาได้ ไม่ขาดตอนว่าอย่างนั้นเถอะนะฮะ
ใช่ครับ ผมว่าไม่ขาดตอนหนึ่งอันนั้นคือในช่วงสองปีแต่กลุ่ม
ครับ
สามสิบคนห้าสิบคนเนี่ยที่เราหามาตลอดพอจบสองปีแล้วออกไปทำอะไรต่อ
เออ นั่นน่ะสิ
พอเห็นปัญหาแล้ว
ครับ
แล้วไปแก้ปัญหาอย่างไรจากคนที่ไม่เคยสนใจการศึกษามาเลยแต่พอมาทำ
ฮะ
Teach for Thailand แล้วผันตัวเองมาทำงานด้านการศึกษาต่อมันก็คือการสร้างคนที่มีคุณภาพมากขึ้นให้กับระบบที่คอยไปแก้ปัญหาต่างๆหรือคอยไปช่วยเสริมเติมต่างๆถ้าเกิดเราลองนึกภาพว่าให้กระทรวงศึกษาเปลี่ยนทั้งหมดคนเดียวอะทุกอย่างมันจะเปลี่ยนได้ไหมผมว่าเปลี่ยนไม่ได้เพราะมันไม่ใช่กระทรวงศึกษาอย่างเดียวนี่มันคือพ่อแม่มันคือผอมันคือคนอื่นที่ต้องทำงานควบคู่
ครับ ครับ
ไปด้วยกัน ประมาณนั้น
ครับ คือมันมีหลายภาคส่วน พูดถึงการศึกษานี่มักจะมุ่งเน้นไปที่ครูอย่างเดียวเลย ซึ่งบางทีครูอาจจะไม่สามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาต่างๆให้กับนักเรียนได้หมดทุกอย่าง มันก็ต้องมีหลายๆส่วนพ่อแม่ก็มีความเกี่ยวพัน
ครับ
โรงเรียนระบบนะฮะก็เกี่ยวกันหมด ภาค ภาคนโยบายเองก็เกี่ยวข้องด้วยนะครับ ก็หลายๆส่วนก็มีผลทำให้การศึกษาเป็นแบบนี้นะฮะ ทีนี้คุณครูส่วนใหญ่พอสมมติว่าเราได้ผู้นำมา แม้จะจบไปสองปีแล้วส่วนใหญ่เขาเขาก็มักจะได้ทำงานการศึกษาต่อไหมฮะ หรือว่าเขาจะไปทำกิจกรรมอะไรต่อบ้างครับ หรือว่าเรามีวิธีการดูครูที่เราคัดเลือกมาแล้วหลังจากนี้ด้วยหรือเปล่าครับ
ถ้าเกิดเราดูจากศิษย์เก่าเกือบสองร้อยคนที่ที่เรามีอยู่ตอนนี้ประมาณ
ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำงานด้านการศึกษาต่อนะจากคนที่ไม่เคยสนใจการศึกษามาก่อนเลยไม่ได้จบครุศาสตร์ศาสตร์มาผันตัวเองมาทำงานด้านการศึกษาต่อประมาณ
อ๋อ ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ทำด้านนโยบาย
ครับ
แล้วก็อีกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นิดๆทำด้านนวัตกรรมทางสังคม
อืม
ประมาณอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะยังเรียนต่อทำอะไรอยู่เพราะฉะนั้นมันมันมีหลายหลายรูปแบบมากแต่ถ้าเกิดเราดูว่าศิษย์เก่าของเราตอนนี้ทำงานกับนักเรียน Impact นักเรียนเข้าถึงนักเรียนประมาณกี่คนตกประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน คนนะที่ศิษย์เก่าของเราได้เข้าถึงตอนนี้
ครับ แสดงว่า คือค่อนข้างจะอย่างน้อยนะครับ น้อยที่สุดในในมุมที่ผมฟังตอนนี้คือ เราสามารถสร้างครูที่เป็นผู้นำอะจบไปสองปีปุ๊บคือเขามีความเป็นผู้นำแม้ว่าอาจจะอยู่ในแวดวงการศึกษาหรือไม่ก็แล้วแต่ แต่ว่าต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงสังคม และทำให้สังคมหรือภาคที่เขาใกล้ชิดกับบรรดานักเรียนหรือแวดวงการศึกษาอะไรเนี่ยดีขึ้นได้ อันนี้ผมว่าก็เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญอย่างหนึ่งเป็นตัวขยายต่อได้นะครับ คือนอกจากจะสร้างเด็กนักเรียนให้มีคุณภาพแล้วก็ตัวครูด้วยเหมือนกันนะครับ
ใช่
พอทำมาก็ถ้าหากว่าตั้งแต่ปี สองพันเก้า นี่ก็ สองพัน โอ้ สิบ กว่าปีเหมือนกันนะฮะ สิบ กว่าปีแล้วถ้าในมุมมองนะฮะของคุณตะตอนนี้นี่เราเห็นปัญหาของการศึกษาไทย ยังไงบ้างไหมฮะ แล้วก็ Teach for Thailand นี่ได้เข้าไปมีส่วนบทบาทมากน้อยขนาดไหนครับ
ผมว่าปัญหามันมีมันมีเยอะอยู่แล้วล่ะตั้งแต่ก่อนเริ่มทำเนาะจนถึง
ครับ
ทำมาปัญหามันก็ปัญหาไม่ได้หายไปอะปัญหามันอยู่ในนั้นเพราะว่า Teach for Thailand ไม่ใช่ไม่ใช่ Superman เนาะเรามีคนในระบบที่มีศักยภาพมากที่เข้มแข็งมาก
ครับ
เราทำงานร่วมกับคุณครูคนเดียวในระบบยังไงทำงานกับผอ.อย่างไรที่จะคอยขับเคลื่อนอย่างนี้
ถ้าให้ยกเป็นเคสหรือยกตัวอย่างสักนิดนึงนะครับ คือบางทีผมอะมองหรือคนอื่นก็มักจะได้ยินว่าตั้งแต่เราเด็กๆแล้วอะสิบปีหรือว่าจัดค่ายสมัยเรียนมหาวิทยาลัยก็ต้องไปตามต่างจังหวัดเพื่อไปสร้างโรงเรียนใหม่ไปทาสีให้ใหม่ มันก็เป็นอย่างนั้นทุกครั้งเลยนะฮะ ในที่จากที่เดิมๆก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไป หรือว่าบางทีเด็กในเมืองก็จะมีปัญหาเรื่องบางอย่างที่เด็กไทยเป็น คือไม่ไม่กล้าแสดงออกระบบวิธีการสอนโอ้โหมันก็หลากหลายเหมือนกัน แต่ว่าอย่างของเรามีใหญ่ๆที่เรามองเห็นแล้วเราก็เราเราเข้าไปจับตรงจุดนี้ไหมครับ
อย่างปีที่ผ่านมาสิ่งที่เราได้ทำคือในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเราดึงนักเรียนดึงคุณครูผู้นำชุมชนแล้วก็ผู้บริหารโรงเรียนมานั่งคัดเลือกคุณครูกับเรา
ครับ อ๋อ
เราให้เขามานั่งออกแบบว่าเขาต้องการครูแบบไหน
ครับ ครับ
ที่จะมาทำงานในชุมชนของเขา
ครับ
ที่จะอยู่ในชุมชนของเขาต่อแล้วเขาก็ออกแบบเลยว่าเขาต้องการครูแบบนี้แบบนี้แบบนี้เราช่วยเขาออกแบบ process ในการคัดเลือกของครูที่ทำให้เขาเป็นเจ้าของโครงการนี้เพราะครูเหล่านี้ก็จะก็ไปทำงานในโรงเรียนเขาอันนี้มันคือแบบนึงเลยที่เราจะทำงานกับระบบอย่างไรเราเห็นปัญหาหลายๆอย่างแหละคนในระบบเองเขาก็เห็นปัญหานะเพราะฉะนั้นเขาต้องการคนแบบไหนอันนี้ก็เราก็นั่งทำงานกับเขาไป
ครับ ใช้เครือข่ายใช้ networking แล้วก็มีส่วนร่วมกับชุมชนให้เข้ามามีบทบาทในการแก้ไขปัญหาต่างๆนั้นด้วยนะครับเพื่อความยั่งยืนต่อไปได้
ใช่
อืม ครับผม นอกเหนือจากปัญหาที่เป็นปัญหาแบบฝังรากลึกนะฮะ อย่างพวกปัญหาที่พูดไปแล้วนี่ อย่างพวกโควิด หรือว่าเรื่องอื่นๆ อย่างปัจจุบันนี่หลายๆแห่งเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการสอนออนไลน์ หลายๆคนก็จะพูดถึงเรื่องของชีวิตวัยเด็กที่อาจจะต้องหายไป เพราะว่าเด็กๆก็ไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะว่าปิด อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อย่างของเรานี่มีมีประสบปัญหายังไงบ้างไหมครับ
ผมว่ามันมีทุกคนแหละโควิดไม่ว่าเราจะอยู่ในบริบทของโรงเรียนหรือในบทของที่ทำงานอื่นๆผมว่าทุกคนเจอปัญหาเหมือนกันผมเรียนตามตรงว่าเราเข้าไปในสถานการณ์นี้ด้วยการที่เราต้องเรียนรู้ที่จะ unlearn อะไรแล้วก็ relearn อะไรบ้าง
ครับ ครับ
แล้วเราได้เห็นความเป็นผู้นำของคุณครูของเราคุณครูในระบบคนอื่นด้วยแหละที่จะคอยทำงานกับเด็กทำงานกับผู้ปกครองอย่างไรในช่วงหกอาทิตย์ที่ตอนในปี
ครับ
สองพันยี่สิบอะครับที่โรงเรียนปิดอยู่สิ่งที่เราทำคือเราให้ครูของเราสอนออนไลน์แล้วดูซิว่ามี learning มี insight อะไรต่างๆบ้างช่วงนั้นเราก็ได้เห็น learning อะไรต่างๆมาผู้ปกครองเป็นตัวแปรที่สำคัญมากในการทำงานคุณครูมีภาระงานเยอะขึ้นมากเพราะฉะนั้นจะทำงานยังไงพอมันถึงโควิดปีนี้ที่
อือฮึ
ทุกคนอาจจะไม่ได้เตรียมตัวกันเราก็เอา insight นั้นมามาดูต่อว่าเราจะทำงานอย่างไร
ครับ
แต่ผมต้องเรียนตามตรงว่าสิ่งที่เราเจอคือเด็กหลายๆคนยังไม่สามารถเข้าถึงอุปกรณ์และอินเทอร์เน็ตที่เสถียรได้
ครับ
มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติย้ายไปเรียนออนไลน์
ครับ
เราเห็นเลยการเข้าเรียนออนไลน์น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอะไรเขาไม่มีอุปกรณ์นะเด็กทุกคนไม่ได้มีแล็ปท็อปที่เขาจะนั่งเรียนตั้งแต่เช้าถึงเย็นได้อันที่สองคือเขาไม่มีอินเทอร์เน็ตที่เสถียรที่ให้เขานั่งเรียนเช้าถึงเย็นได้สามพอมันเกิดสถานการณ์แบบนี้ คุณพ่อคุณแม่ของเขาก็บอกว่ามาช่วยหาเงินดีกว่า
อา
อันนี้คือปัญหาที่เราเจอเลยในแบบทุกๆจังหวัดที่ที่เราทำงานอยู่ถามว่าเราเราช่วยยังไงบ้างอย่างแรกคือเราเราทำงานกับคุณครูของเราก่อนพอคุณครูเจอปัญหาอย่างนี้แล้วคุณครูต้องการการสนับสนุนยังไงบ้างเราเห็นเลยว่าเรื่องสุขภาพจิตเป็นอะไรที่สำคัญ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เลย partner กับ True Health
ครับ
ที่ให้คุณครูของเราเนี่ยสามารถเข้าถึง psychiatrist หรือคนที่เขาอยากคุยด้วยฟรีจนถึงแบบปีหน้าเลยครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนึงเพราะว่าเรา support คุณครูของเราก่อนถ้าครูของเราสุขภาพจิตดีผมว่ามันก็น่าจะช่วยนักเรียนได้ระดับหนึ่งแล้วตัวคุณครูของเราเองทำอะไรบ้างผมว่ามีมีหลายอย่างมาก
ครับ
บางคนพอเด็กไม่เข้าเรียนสร้าง learning box ขึ้นมาส่งไป
ครับ
เข้าชุมชนส่งไปให้เด็กทำกิจกรรมต่างๆเอง และเด็กก็คล้ายๆอัดคลิปอัดนู่นอัดนี่หรือแบบส่ง message มา report ครูอันนั้นคือหนึ่งอย่างอีกอันนึงพอเรารู้แล้วว่าเฮ้ยเด็กไม่ได้มี bandwidth อินเทอร์เน็ตที่จะเข้ามาเรียนอย่างนี้ได้คุณครูของเราคนหนึ่งก็ได้ไป partner กับอีกมูลนิธิหนึ่งที่เป็นของฝรั่งทำเรื่อง เอ ไอ chatbot สอนเลขนักเรียนผ่านทาง Facebook Messenger อะเด็กสามารถเรียนได้เองเด็กสามารถเรียนได้เอง
อ๋อ ครับ
chatbot ก็จะเป็นคนตอบกลับมา
ครับ
แล้วคะแนนก็จะเข้ามาเข้ามาที่คุณครูเพราะฉะนั้นก็จะเป็นวิธีการเรียนอีกอีกรูปแบบหนึ่ง
สิ่งที่คุณตะพยายามทำคือใช้คนในการที่จะขับเคลื่อนในการที่จะช่วยทำให้ปัญหาต่างๆนั้นเนี่ยผ่านพ้นไปได้ แล้วก็มองว่าคนน่าจะแก้ปัญหาว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยดีกว่านะฮะ คือแทนที่จะพอขาดแคลนอะไรเอาซื้อของหรืออะไรต่างๆให้คือมันมันก็ได้ระยะหนึ่งแต่ว่าพอใช้คนก็จะสามารถที่จะดำเนินการต่อหรือขับเคลื่อนต่อไปได้นะครับ ซึ่งถ้ามองในอีกแง่มุมเนี่ยผมว่าจริงๆคุณครูยุคนี้ก็ challenge เหมือนกันนะคุณตะเขาต้องมีคิดกระบวนการหลายอย่างมากในการที่จะทำให้เด็กเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้ภายใต้ขอบเขตที่จำกัดตั้งหลายอย่าง ทั้ง เรื่องของโครงสร้างพื้นฐานที่บ้าน Wi-Fi อินเทอร์เน็ต ความวุ่นวายของสภาวะรอบบ้านอะไรหลายอย่างโหเยอะไปหมดเลย ก็ถือว่าท้าทายอ่ะ ผมก็คิดว่าต้องให้กำลังใจคุณครูทุกคนที่ทำงานอยู่ในช่วงนี้นะฮะ แล้วก็อย่างน้อยก็ให้กำลังใจทางคุณครูใน Teach for Thailand ด้วยนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าอนาคตจะมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้หรือเปล่าในสถานการณ์ที่ไม่ปกติอย่างที่คุณตาบอกเนี่ยตอนนี้มันมีโรคระบาดแต่ก็ไม่แน่อนาคตนะฮะว่ามันอาจจะมีเรื่องราวต่างๆที่ทำให้คุณครูก็ต้องปรับเปลี่ยนบทบาทไปตามบริบทของแต่ละ พื้นที่เหมือนกันนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ทีนี้ถ้าคนที่ฟังอยู่หรือว่าชมแล้วอยากจะเข้าไปมีส่วนร่วมอะฮะคุณตาว่าจะไปร่วมกับ Teach for Thailand เนี่ยได้ยังไงบ้าง จะเข้าไปเป็นครูเองนะครับ หรือแม้แต่จะไปเป็นส่วนหนึ่งกับ Teach for Thailand จะทำอะไรได้บ้างอะครับผม
ส่วนแรกคือคนที่สนใจอยากสมัครเป็นคุณครูในโครงการก่อน อยากเข้ามาศึกษาปัญหาระบบการศึกษาจริงๆ ปัญหามันคืออะไร อยากเรียนรู้อยากพัฒนาตัวเอง อันนี้เราก็จะเปิดรับสมัครคุณครูผู้นำการเปลี่ยนแปลงรุ่นที่เก้าตอนต้นปีต้นปีหน้านะครับ
ครับ
อันนี้สมัครได้ประมาณที่สองคือสมมติบอกว่าเฮ้ยไม่สามารถทำสองปีได้จริงๆ มีมีที่อื่นมีอย่างอื่นให้ทำไหม ในตัวมูลนิธิของเราทีมเราต้องการคนที่มีศักยภาพเข้ามาร่วมทีมของเรา มันมีงานที่เป็น full time ที่ต้องทำเต็มเวลาเยอะมาก แล้วบางคนที่บอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดมีงานทำอยู่แล้ว ขอ volunteer ได้ไหม ส่งอีเมลเข้ามาคุยกับเราได้อยู่แล้วล่ะ เราต้องการคนที่เข้ามาช่วยอันนี้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดบางคนกลุ่มนึงบอกว่าไม่สามารถทำอะไรได้เลย ช่วยบริจาคเงินได้ไหมเดือนละร้อยสองร้อยอะไรอย่างงี้ก็ได้ ได้เหมือนกันครับ เพราะว่า mission ของเรามันเป็น mission ที่ใหญ่มากเนอะปัญหานี้มันมันต้องค่อยๆแก้ เพราะฉะนั้นจะช่วยสนับสนุนเราได้ยังไง ก็สามารถช่วยสนับสนุนเราได้นะครับ
ครับ ก็มีหลากหลายช่องทางตามที่ทุกท่านสนใจนะครับ แล้วก็ตามกำลังตามศักยภาพความพร้อมของแต่ละบุคคลในการที่จะเข้ามาช่วยกัน ในวันนี้ที่นำเสนอกันก็จะได้เห็นว่าเป็นส่วนหนึ่งของการใช้นวัตกรรมใช้โมเดลรูปแบบมาช่วยทำให้การศึกษาเนี่ยได้พัฒนาขึ้นนะครับ แน่นอนแหละว่ามันคงต้องใช้เวลาและคงต้องปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อนาคตอาจจะมีปัญหาในรูปแบบความท้าทายใหม่ๆในด้านของการศึกษาเข้ามา ซึ่งเราคงต้องแก้ไขกันต่อไป แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะช่วยได้คือการใช้คุณครู การใช้ผู้นำในการที่จะเข้ามามีส่วนในการที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นนะครับผม ทิ้งท้ายกันสักนิดนึงครับคุณตาว่าอาจจะฝากถึงคุณครูหรือฝากถึงคนที่มีไฟมีไอเดีย อาจจะเป็นเรื่องการศึกษาหรืออะไรก็ได้เหมือนกันฮะ ลองคุณตามีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายกันไว้ไหมครับ
ฝากถึงคุณครูก่อนแล้วกันครับ ผมว่าช่วงนี้คุณครูมีภาระที่ที่เยอะมาก คุณครูแบกรับอะไรอยู่อยู่เยอะมาก ก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณครูทุกๆท่านที่ที่ทำงานอันยากลำบากอันนี้อยู่ ส่วนคนที่สนใจอยากเปลี่ยนแปลงจริงๆอยากชวนเข้ามาในโครงการละ เพราะผมคิดว่าเราทุกคนมีภาพภาพหนึ่งที่แบบเฮ้ยระบบต้องเปลี่ยนอย่างนี้ คนต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ แต่จริงๆผมไม่แน่ใจว่าเราทุกคนรู้ลึกถึงปัญหาต้นตอของมันจริงๆหรือเปล่า เพราะฉะนั้นอยากเชิญเข้ามา ศึกษาปัญหานั้นจริงๆอ่ะได้มาเรียนรู้กันแล้วก็ค่อยหาวิธีหาทางแก้ร่วมกันหลังจากสองปีเพราะผมว่าบางครั้งมันง่ายที่จะมานั่งโทษแบบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่จริงๆเราเรามารู้ปัญหาจริงๆกันไหมว่าถ้าเกิดเราจะปรับระบบการศึกษาเนี่ย ใครต้องปรับบ้างใครต้องทำอะไรบ้างก็อยากเชิญคนเข้ามาเข้ามาร่วมอันนี้
ครับ ครับผม ก็ถ้าใครที่สนใจก็นะฮะเข้ามามีส่วนร่วมกันได้นะครับ วันนี้โหขอบคุณคุณตามากได้ให้ภาพแล้วก็เห็นว่า Teach for Thailand ทำอะไรบ้างบ้างนะฮะ แล้วก็อย่างน้อยๆนะฮะทำให้การศึกษาไทยของเราเห็นแสงสว่างขึ้นมานะฮะ วาบขึ้นมาได้บ้างนะครับเนี่ยวันนี้ขอบคุณจริงๆนะฮะ คุณตะสนุกมากเลยในการคุยนะครับ ผมขอบคุณนะครับ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะฮะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมทั้งหลายนะครับ ก็หลายๆคนมักจะพูดถึงเรื่องของปัญหาการศึกษากันเยอะครับ ปัญหาการศึกษาก็หมักหมมมานานมากในประเทศไทยของเรานะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะเห็นจริงๆเนี่ยก็ต้องเข้ามาคลุกคลีลองมารู้ลึกนะฮะ ว่าจริงๆแล้วปัญหาการศึกษามีอะไรที่เป็นปัญหาแบบลึกๆจริงๆนะฮะ ทำให้เราสามารถที่จะเห็นได้ว่าการเข้าใจปัญหาสังคม เข้าใจปัญหาการศึกษาอย่างน้อยเนี่ยจะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้คนที่เข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยสามารถที่จะมีไฟมีแรงบันดาลใจในการที่จะช่วยประเทศไทยของเรานะฮะ คนละเล็กคนละน้อยก็ได้นะครับผม ก็ยังไงก็ตามทาง เอ็น ไอ เอ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทางนวัตกรทุกท่านนะครับในการที่จะทำผลิตนวัตกรรมออกมาเพื่อสังคม แล้วก็รวมถึงเป็นกำลังใจให้คุณครูทุกท่านด้วยนะครับผม ถ้าหากว่าใครที่สนใจอยากจะติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับ หรือว่าเรื่องราวของนวัตกรรมที่เป็นความรู้ก็อย่าลืมนะครับ เข้าไปได้ในทุกช่องทาง social มีเดียของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติได้เลยนะฮะ ก็เข้าไปที่ เอ็น ไอ เอ Thailand ในทุกช่องทางนะฮะ ก็เสิร์ชกันเข้ามาได้ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter ไลน์ นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ กด Subscribe เอ็น ไอ เอ Channel ของเราด้วยผ่านทาง YouTube แล้วก็ SoundCloud Spotify กับ เอ็น ไอ เอ Podcast ครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วล่ะครับ เดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้า อี พี หน้าพูดกันเรื่องอะไรติดตามกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
เอ็น ไอ เอ Podcast นวัตกรรม ใครๆก็ทำได้